16 ปีแห่งการนิราศจากประเทศบิดามารดร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 พระองค์ประทับณวังสรรพทุมเกือบ2 ปี เนื่องจากวังสุโขทัยอันเป็นตำหนักที่ประทับเดิม ยังคงใช้เป็นที่ทำการของกระทรวงสาธารณสุข และต้องจัดให้มีการซ่อมแซมใหม่ ด้วยทรงมีพระราชอัธยาศัยโปรดธรรมชาติ ในปีพุทธศักราช 2493 สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดจันทบุรีโดยรถยนต์พระที่นั่ง เพื่อทรงหาบริเวณที่สงบสร้างพระตำหนักประทับเปลี่ยนพระอิริยาบถ ทรงโปรดที่ดินตรงสามแยกเขายะลา ตำบลบ้านแก้ว จังหวัดจันทบุรี จึงทรงกู้เงินจากธนาคารซื้อไว้เป็นจำนวนประมาณ 725 ไร่เพื่อทำสวน และได้พระราชทานนามที่แห่งนั้นว่า สวนบ้านแก้ว ณดินแดนสุขสงบท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่น ปกคลุมด้วยขุนเขาและความร่มเย็น ราชินีจอมกษัตริย์ ทรงปฏิบัติงานทุกอย่างเยี่ยงชีวิตสามัญชน อยู่เป็นเวลายาวนานถึง 21 ปี อันส่งผลให้เกิดการพัฒนาจังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างสูง ตำหนักหลังแรกที่ประทับณสวนบ้านแก้วเป็นเรือนไม้ไผ่หลังเล็กๆมุงด้วยจาก หลังจากประทับอยู่ระยะหนึ่ง จึงทรงสร้างเรือนไม้หลังเล็กๆขึ้นสองหลังเรียกว่า เรือนเทาเรือนแดง เรือนเทาอยู่ตรงกลางเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี สิ่งที่น่าสังเกตก็คือเรือนทุกหลัง จะทำที่เก็บน้ำฝนไว้ใต้ถุน ก่ออิฐโบกปูนอย่างดี ทำฝาปิดมิดชิด ในหน้าแล้งสามารถใช้น้ำฝนได้ทันที ตำหนักเทา เป็นคฤหาสน์ขนาดใหญ่ สร้างโดยไม้สักทองทั้งหลังแบบชั้นครึ่ง ชั้นบนเป็นห้องบรรทม มีห้องสงฆ์ มีห้องบรรทม ถ้าเปิดประตูออกไปทางด้านตะวันออกจะเป็นเฉลียง ซึ่งสามารถมองเห็นทิวทัศน์อันสวยงามของวังสวนบ้านแก้ว มองเห็นลำห้วยที่ไหลผ่านกลางพื้นที่ของสวน ซึ่งลำห้วยนี้ ได้กั้นเป็นฝายน้ำล้นให้สามารถกักน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง ในช่วงที่เริ่มสร้างตำหนักเทาได้ไม่นาน ทรงให้สร้างตำหนักแดงขึ้น เพื่อเป็นสำนักงานของราชเลขานุการคือหม่อมราชวงศ์สมัครสมานกฤษดากร ซึ่งเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยอย่างยิ่ง เนื่องจากได้รับใช้ใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอด เมื่อสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเสด็จมาณวังสวนบ้านแก้วครั้งแรก พื้นที่แห่งนี้ ยังเป็นป่าทึบอยู่ส่วนหนึ่ง มีที่บุกเบิกเป็นไร่มันแล้วบ้าง พื้นที่ยังมีสภาพรกร้าง มีต้นไม้ขนาดใหญ่ มีตอไม้อยู่มากมาย สมเด็จทรงบุกเบิกที่เพื่อทำพืชไร่ โดยมีท่านเป้งหม่อมเจ้าประดิษฐานจักรพันธ์เป็นผู้ควบคุมงาน เมื่อบุกเบิกที่เรียบร้อยพอสมควรแล้ว ที่ใดเป็นที่ลุ่ม ก็ให้ปลูกข้าว ส่วนที่ดอนเคยเป็นไร่มันเก่า ก็ให้ลงถั่วลิสง สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ได้ทรงลงมือทำเองทุกอย่าง ทรงทำร่วมไปกับข้าราชบริพารและคนงาน คือดำนาเกี่ยวข้าวเอง ลงมือปลูกถั่วลิสงและถอนเอง นอกจากนั้น ก็ทรงปลูกนุ่น ปลูกแตงโม เลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ สำหรับการเลี้ยงไก่นั้นได้ทรงสั่งไก่พันธุ์ต่างประเทศมาเลี้ยง ได้สร้างโรงเลี้ยงไก่ขึ้น สามารถส่งไข่ไก่ออกขายในตลาดได้ นอกจากนั้น ยังปลูกไม้ดอก จนส่งขายตลาดได้เช่นเดียวกัน สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ทรงเล่าว่าการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ในสวนบ้านแก้วนั้น ไม่ได้ตั้งใจจะค้าขายอะไรหรอก คิดจะเอาไว้เป็นที่อยู่มากกว่า แต่ได้ทรงปลูกพืชสวนครัวและผลไม้นานาชนิดก็เพื่อพระราชประสงค์จะทดลองว่า หากพืชชนิดใดเหมาะสมเจริญงอกงามดี ก็จะทรงนำความรู้และผลที่ได้จากการที่ทรงทดลองปลูกไปแนะนำเผยแพร่แก่ราษฎรในท้องถิ่นต่อไป ด้วยพระจริยาวัตรงามพร้อม ณ สวนบ้านแก้ว ชาวจันทบูรถือเสมือนว่าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เป็นชาวจันทบูรคนหนึ่ง ระหว่างเสด็จประทับณสวนบ้านแก้ว ได้ทรงพัฒนาการทอเสื่อจันทบูรอันเป็นหัตถกรรมและอาชีพหลักที่มีชื่อเสียงของจังหวัดจันทบุรีทั้งในอดีตและปัจจุบัน ทรงสนพระทัยดำเนินการเป็นตัวอย่าง โดยให้พระเชษฐาพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นนักเคมีศึกษา ค้นคว้าหาวิธีย้อมสีเสื่อไม่ให้ตก และทรงออกแบบผลิตภัณฑ์วัสดุเคมีเครื่องใช้ที่ทำด้วยเสื่อเช่นกระเป๋าเสื่อและผลิตภัณฑ์อื่นๆที่รู้จักกันแพร่หลายในนามผลิตภัณฑ์เสื่อสมเด็จ โดยทรงสอนสตรีในท้องถิ่นที่สนใจงานหัตถกรรมด้วยพระองค์เอง งานพัฒนาเสื่อจันทบูรของพระองค์ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยเสื่อจันทบูรเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นหนทางให้การทำมาหากินของชาวจันทบุรีรุดหน้าดังพระราชดำริ สวนบ้านแก้วแห่งนี้จึงกลายเป็นศูนย์รวมแห่งความร่มเย็นและอบอุ่นยิ่งของชาวเมืองจันทบุรีภายใต้เบื้องยุคลบาทของพระแม่เจ้าขณะเสด็จไปทุกหนทุกแห่งในเมืองจันทบุรี ตลอดระยะเวลายาวนานเกือบ 20 ปีที่ประทับอยู่ณสวนบ้านแก้ว พระแม่เจ้าของชาวจันทบูร ไม่เพียงแต่ทรงพัฒนาการเกษตรและงานหัตถกรรมเท่านั้น แต่ยังทรงสร้างอนุสรณ์สถานให้ชาวจันทบุรีรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณตลอดกาล นั่นก็คือ โรงพยาบาลพระปกเกล้า ในราวปีพุทธศักราช 2493 ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินพัฒนาสวนบ้านแก้ว สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีถูกมีดบาดพระหัตถ์ ขณะทรงเตรียมพระกยาหารกลางวัน จึงเสด็จไปยังโรงพยาบาลจันทบุรี ทรงพบว่า โรงพยาบาลมีเพียงเศษพลาสเตอร์ปิดแผลยาวแค่1 นิ้วกว้าง1/2 นิ้ว จากจุดนี้ นำให้พระองค์ทรงดำริถึงการพัฒนาโรงพยาบาลแห่งนี้ เพื่อประชาชนจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ในปีพุทธศักราช 2497 จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานตึกผ่าตัดที่ทันสมัยที่สุดในขณะนั้น พระราชทานชื่อว่า ตึกประชาธิปก มีตราศักดิเดชในสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชเป็นตราประจำตึก และประดิษฐานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ไว้ณมุกหน้าตึก ต่อมาคณะรัฐมนตรีได้นำความดำริของพระองค์ มีมติให้ขยายโรงพยาบาลจันทบุรีจากเดิมเป็นโรงพยาบาล 50 เตียง ให้เป็นโรงพยาบาลขนาด 150 เตียง พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย สร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2498 น้อมเกล้าถวายชื่อเป็นโรงพยาบาลพระปกเกล้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดป้ายชื่อตึกประชาธิปกและโรงพยาบาลพระปกเกล้าเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2499 นอกจากนี้ ยังทรงตั้งทุนประชาธิปกบรมราชานุสรณ์เป็นกองทุนส่งเสริมด้านงบประมาณวิทยาลัยพยาบาลและกองทุนอื่นๆของโรงพยาบาล เงินทุนประชาธิปกนี้ ส่วนหนึ่งได้รับจากรายได้การแข่งขันกอล์ฟประชาธิปก ซึ่งเป็นกีฬาที่ทรงโปรดเป็นอย่างยิ่ง เป็นผู้ริเริ่มและองค์อุปถัมภ์กีฬาประเภทนี้ในประเทศไทยมาแต่แรกเริ่ม
จากปีพุทธศักราช 2493 ลงถึงปีพุทธศักราช 2511 สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีทรงเห็นว่า พระประยุรญาติและข้าราชบริพารไม่สะดวกในการเข้าเฝ้า และขณะเดียวกัน กระทรวงศึกษาธิการมีความสนใจ หาสถานที่สร้างสถาบันการศึกษาชั้นสูง จึงตัดสินพระทัยพระราชทานสวนบ้านแก้ว ให้กับวิทยาลัยครูจันทบุรี ด้วยทรงผูกพันลึกซึ้งต่อชาวจันทบุรี ก่อนจาก ทรงมีพระดำรัสอำลาชาวจันทบุรีสุดประทับใจว่า การเสด็จไปอยู่กรุงเทพ มิใช่ว่าจะจากไปเลย หากมีเรื่องที่ชาวจันทบุรีต้องการให้เสด็จไป ก็ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดไปตามพระองค์ท่านกลับมาได้ทุกเมื่อ จะโหมโรงเพลงคลื่นกระทบฝั่ง ให้กระเทือนท่าทางไปทุกหน สืบพระปณิธานนมณฑล เบิกอุบลเต็มใบทุกใบบาง จากปีพุทธศักราช 2511 สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีได้ประทับณวังสุโขทัยโดยตลอด เมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับมาประทับในประเทศไทย ขณะนั้น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอในรัชกาลปัจจุบันยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ผ่อนคลายพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันเป็นอันมาก และด้วยทรงมีพระคุณูปการ โดยเฉพาะกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แต่ครั้นทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นหม่อมราชวงศ์หญิงสิริกิติ์กิติยากร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จึงทรงเอาพระราชหฤทัยใส่มากที่สุด แม้เมื่อระยะหลัง ซึ่งพระชนมากขึ้น ก็ทรงโปรดให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงเอาพระทัยใส่ดูแลเป็นอย่างดี